ทุกก้าวย่างถือว่าเป็นก้าวย่างของการปฏิบัติ ถึงเราจะไม่ได้นั่งสมาธิตลอด ถ้าเราเดินเนี่ยก็คือปฏิบัตินะ จะว่าเดินจงกรมก็ดีจะเดินเจริญสติก็ดี วิริยะ เพียรในการที่จะฝึกตน ละบาปก็ดีละอกุศลก็ดี เพียรในการที่จะคิดในเรื่องดีๆ ในเรื่องกุศลในเรื่องที่มีคุณมีค่า ขันติ เต็มๆขันติคือความอดทน ขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง อันนี้เราก็ต้องใช้ความอดทน เผา เผาจิตเผาใจเผากิเลสตัณหา สัจจะ ตั้งใจจะเดินให้ถึงพระธาตุพนม ตั้งใจที่จะ ไม่ใส่รองเท้า ตั้งใจที่จะไม่ขึ้นรถ ตั้งใจที่เราจะสมาทานธุดงค์ คือเราตั้งใจ ในการที่เราจะรักษาสัจจะ ที่เราได้อธิษฐานไว้ทั้งอธิษฐานบารมี ทั้งสัจจะบารมี อธิฐานะกระทำอย่างยิ่ง รอบนี้ท่านกระทำอย่างยิ่งเลยนะเดินวันละสามสิบกิโล สามสิบห้า สามสิบเจ็ด อธิฐานะในการฝึกตนอันยิ่ง มีสัจจะ ไม่หลอกตนเองตั้งใจ มีเมตตา เพื่อแผ่แบ่งปัน ในการเป็นอยู่ร่วมกันกับเพื่อนกับหมู่กับคณะ ทั้งการกระทำทั้งจิตใจ ที่เรามีจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ทุกก้าวย่างในการเดินทาง ได้อดได้ทนได้ฝึกฝน เป็นบุญเป็นกุศลให้กับตนเอง ขอความเจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัยในพระศาสนา ในการสร้างบารมีสร้างคุณงามความดี ให้พวกเราได้เกิดความเข้มแข็งอดทน และก็นำตนให้เกิดความเจริญ ในพระธรรมวินัยของพระศาสดา สามารถที่จะเข้าถึงธรรมที่ยังไม่ถึงทำให้แจ้ง ในธรรมที่ยังไม่แจ้งจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ